This is a game you can't afford to lose.
เฮ้กายหายเกหายกระเทยหายทอมหายชายแท้นะคะหายตุ๊ดด้วยหวัดดีทุกคนเลยนะจ๊ะ เจอกับฉันอีกแล้วนะคะในเกม อาร์ วี นั่นเองซึ่งวันนี้ฮีโร่ที่เราจะเล่นนั่นก็คืออีการีการีกาฟื้อบากาโวกาโวกาโวนั่นเองโอ้ยร้องอะไรตลกเกินไหนใครเมนอีการีบ้างเมาหน่อยฉันก็เคยเล่นชีบ้างบางครั้งบางคราวนะคะแล้วแต่โอกาสเนาะแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยหยิบ <laughs> จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าก่อนไปดูนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฉันด้วยนะแล้วก็ขอขอบคุณนี่เลยนะจ๊ะ Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพนะคะด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คนเออมีก็จับใจเจสุดๆเลยอะใครสายเติมต้องห้ามพลาดเลยนะคะคลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์ ดอท คอม เติม อาร์ วี วันนี้ชี้เพียงแค่ Open ไอ ดี คุ้มถึง สามต่อ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็ม สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท สาม ถ้านำโค้ดของฉันไปใส่ตอนชำระเงินได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อ่ะเริ่ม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 เดี๋ยวจะเป็นการเสียนาฬิกาไปมากกว่านี้นะคะไหนดูซิฝั่งนู้นมีใครบ้างคะเผยโฉมออกมาซิฝั่งเราคนแรกเลยพี่จะเทยฟาเลยนะคะเจอชีทุกเกมแล้วไม่ฝั่งนู้นก็ฝั่งนี้เหรอวะคนที่สองนะคะผีสาวการีนะคะแต่ก็ยังสวยอยู่เนาะคนนี้ตรงกลางนะคะเป็นชนีเตี้ยนะคะตีรีนะคะแหมชื่อแอบอับอยู่นะว่าไปตัวที่สี่นะคะ เอ วาย เอ นะจ๊ะเป็นสกอยสาวที่มาพร้อมกับนาครอปีศาจดับคู่มรกตอีกแล้วอะด้านล่างนะคะอีมูรานะคะเซนอิสึนะคะจากดาบพิฆาตอสูรเนาะแล้วก็อีแวนนะคะคนที่สามเป็นเอนโซ skin ใหม่ล่าสัตว์นะคะคนที่สี่เป็นอีนกรานะคะซาตะมรณะปิดท้ายด้วยโกเลมนะคะลัมเบอร์เรอร์เนาะดูจากทรงแล้วเราชนะอย่างแหม่มเพราะฝั่งเรามีกาลีไงใช่ไหม แอบมองไอ้นกก่อนแป๊บนึงอุ้ยหน้ามันไส้สุดๆนะคะวางบ่อเวทบ่อกกันไปก่อนหนึ่งทีข้างล่างเขาตีกันฉ่ำเลยเราจะไม่สารแหน่ก็ไม่ได้เพราะอะไรเฉาๆเนี่ยมันของชอบเราอยู่ละจัดการวางบ่อดักไข่มันใส่อีแวนนะคะมีอีนาคอสไปรับจบได้ทั้งอีแวนพร้อมอีลัมเบอร์เลอร์หรออีซาตาติเขาต้องไปไผ่โดเรมอนแล้วบินแต่เราแช่บาปกันนะคะเลยมีเจ็บไม่ปวดสักนิดเดียวอ่ะอีเอนโซมาแล้วค่ะแต่เราไม่กลัวหรอกจ้าเพราะเจเบียติแล้ว
ยิงแม่งทิ้งเลย
ให้มันรู้ไปเลยว่าใครคือมือปืนตัวจริงฝั่งนู้นมันจะไม่ยอมนะคะอีลัมเบอร์ทำตัวรุงรังมากตื้อสุดๆนะจ๊ะจังหวะนี้ ulti เรามาพอดีเลยอะ
ยิงแม่งทิ้งเลย
เฮ้ยทำไมอีลัมเบอร์ไม่ตายวะนี่มันเอาพระอะไรมาวันนี้อะอีซาต้านกร่านะคะเสนอหน้ามาจากด้านบนนะบินทุบอี carry เราตายห่าเลยอะไม่เป็นไรค่ะอย่าเพิ่งใจเสียเราเจ๊แก้แค้นให้เอาไปเลยจ้าบอกใบไม้ตากลมแต่นอกจากมันจะไม่สิ้นลมนะคะมันยังพาเพื่อนมาลุมโทรมฉันอีกอีชั่วนี่เดี๋ยวเจอกันแน่ค่ะจดใส่สมุดบัญชีหนังนกไว้แหละฉันจะเอาขนแกมาทำให้ฉันตีนค่ะบอกโลเดินไปตรงกลางไว้ตายแล้วเจออีโนอีกแล้วเหรอ
เดินหน้าบานมาชนะ
เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำตีหน้าซื่อฉันจะคุยกับแกเรื่องภพ
อ๋อ นี่น่ะเหรอนกนภา
ยิงแม่งทิ้งเลย
ก็สามีหล่อนนะมายุ่งกับฉันเองอะช่วยไม่ได้ ว้าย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 
นางมุตาจำไว้นะจำวันนี้ไว้ให้ดี ขืนมายุ่งกับผัวฉันอีกแล้วก็ฉันเอาแกตายแน่จำไว้
ว่าไม่เอาแล้วผัวไม่เอาก็ได้น่ากลัวมากไม่หลวงน่ากลัวมากเอาป้อมดีกว่าครั้งนี้นะคะนอกจากเราจะได้ป้อมเรายังได้ลัมเบอร์เลอร์ไปด้วยเนาะภารกิจถอดถอนป้อมล่างเสร็จแล้วอ่ะเดินไปกลางเหมือนเดิมดีกว่าแต่ขณะนั้นฉันก็เจอโจทย์เก่านะคะ
เดินร่านมาได้แล้วเหรอ หน้าด้าน
กูไม่เหนื่อยกูสู้ได้เอาสิมา มาดิ เอาสิ เอาสิมาเลย มามาเอาสิสู้ให้ได้
อีนกบินตกอีนกบินตกมาเอาป้อมกลางดีกว่าอุ้ยแต่มันมากันน่ะอะลั่นไกลสักหน่อยสิพอไหมคะกระเทย
ยิงแม่งทิ้งเลย
อีรับเบอร์เรอร์มันทุบฉันเลยแข่งโชว์ไปทีแล้ววางบ่อต้องการเศษใจทั้งฝั่งเราและมันแลกกับคนละหมัดแลกคนละยกฉันที่เลือดปิ่มขอบถังก็มันมันนายยังไม่กลับสุดท้ายก็โดนเอียนโซมาเกี่ยวแล้วพาเธอกลับบ้านทางลัดนะ
เดี๋ยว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 โดนแน่อีนี้
ดีเจดุ้ยทำฉันได้ไงวะเมื่อกี้ดีไม่เป็นไรค่ะเราแก้แค้นด้วยออป้อมมันนะคะจัดการสาดกระสุนยิงปืนใหญ่ไปเลยเนี่ยหวานๆอีมูหร่ายเข้ามาปาดฉันนะคะทีนึงแทบตายนะคะ จี เอ็ม ค่ะเดิฟด่วนแรงไปละแต่ฉันไม่ยอมกลับบ้านเลยค่ะเพราะฉันเป็น fighter ค่ะเอนโซฆ่าฉันเมื่อกี้ใช่ไหมฉันโทรเรียกเพื่อนมารุมมาแล้วนะคะเอาคืนเอาคืนว้าอีซาตาได้ได้ค่ะเจอกูแน่เจอกูแน่อ้าวว้ายทำไมฉันตายล่ะกรรมการอึ้งนะ
อีเปียวมาอีกแล้วเหรอ
ไม่เกี่ยวอะไรกับหัวดอมึง
โอ้ยเจ๊
ว้ายอีนกนภานี่นากล้าที่จะเคลียร์คลิปเลนกลางเหรอเดี๋ยวเจอกันหน่อยจ้ะ
ยิงแม่งทิ้งเลย
อีนกสารแหน่จะบินแต่บินไม่ขึ้นนะคะตลกอยู่ไม่รู้ว่าชีห้อยหลวงเจ๊อะไรนะคะชีถึงรอดนะฉันวิ่งตามชีไม่หยุดขณะที่ชีเพ่นแน่ไปไหนกลับมานี่นะ
มึงมานี่ มาให้กูตอบให้หนำใจแกเข้ามาสิ แกเข้ามาฆ่าฉันเลยฉันรอให้แกเข้ามาฆ่าฉันไม่ไหวแล้วนะ กูไม่ยอม กูไม่ยอมกูไม่ยอม
อีกระเทยอีสำคัญ อีสัตว์
หนูไม่ได้เป็นกระเทยหนูเป็นผู้หญิงแต่ไม่เชื่อ ดูบัตรประชาชนดิ
ยิงแม่งทิ้งเลย
ว้ายยิงไม่เคยโดนใครเลยฉันน่ะไหนขอลองใหม่ดิ
ยิงแม่งทิ้งเลย
รัว เอ็ม สิบหก ยิ่งกว่ารัวกองถึงตาเราจะเขก็ดอนแคร์ค่ะเชิดด้านบนฟอร์เรนรับจบมากด้วยความเป็นคนดีเราเลยไปช่วยหน่อยนะคะนิดนึงนะฉันวางบ่อนรกแตกนะคะดักพวกไรสุดท้ายพวกชีก็ตายเรียบ <laughs> อยู่ดีๆก็ชนะเฉยแบบงงๆนะคะจะบอกว่าทีมแบกก็ใช่เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยยิงอติก็มั่วยิงส่วนไม่โดนใครสักคนเลยงงมากแต่ไม่เป็นไรนะคะเราเป็นผู้หญิงเนาะไม่ต้องเล่นเก่งมากแค่สวยก็พอแต่ถ้าใครบอกว่าเราไม่สวยก็จัดการ
ยิงแม่งทิ้งเลย
เลอไหมคะ เรื่องราวดีๆเวอร์